ไอระเหิดของทะเลนะคะ อากาศก็ดีได้ยินเสียงแมลงแมงมดอยู่อย่างเดิมนะคะ ช่วงนี้ ลูกค้าเบาบาง ไม่มีลูกค้ามาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวใกล้ฟูมูลอีกไม่กี่วันอีกประมาณ2 อาทิตย์เนาะช่วงนี้ใกล้วันเข้าพรรษาแล้วนะคะทุกคนจริงไหม ใกล้เข้าพรรษาแล้วเนาะ แต่ว่าช่วงจังหวะของคนที่กำลังเริ่มจะทำนา หว่านข้าวกันแล้วเนาะเป็นยังไงกันมั่งนะ เล่าเรื่องของตัวเองต่อไปนะคะ ขึ้นไลฟ์บ้างนะคะ ช่วงระยะนี้จะทดสอบว่า ถ้าเราไลฟ์ทุกวันในช่วงระยะหนึ่งมันจะมีรายได้เข้ามาแบบก้าวกระโดดอย่างคราวที่แล้วไหมนะคะ เพราะว่าเดือนที่แล้วนี้มองเห็น เว้ย เพราะเราไม่ได้ลงคลิปนะคะ แต่ว่าทำไมมีเงินเข้ามาในบัญชีเยอะมากเลยนะคะ ตลกมากเลยค่ะ มันขึ้นมาปังปังปังสี่หลายร้อยเหรียญเหมือนกันนะคะ จากที่เราไม่ได้เงินเข้าบัญชีมานานแล้วเนาะเพราะว่าไม่ค่อยได้ลงคลิป มันกลายเป็นว่าคนเขาดูคลิปย้อนหลังของเราเนาะสวัสดีนะคะ สองคนหนึ่งคนที่เข้ามาเนาะ ช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันมั่งนะคะ เนี่ยช่วงเนี้ย ระยะนี้ก็เป็นระยะซ่อมแซมอีกแล้วนะคะ ยังเหลือแต่ สร้างแรงพลังตัวเองเนาะมีสีไว้ทาพื้นอยู่นะคะ ซ่อมแซม อยู่จากข้างบนลงมาถึงข้างล่างนี่แหละ ก็ทำความสะอาดเหมือนเดิมนะคะ เป็นแก้วอยู่ที่บ้านตัวเองเนาะ บ้านก็เป็นบ้านพักตากอากาศที่ดูดีมีสถานะอยู่นะคะ เพราะว่า เราอยู่กับบ้านทำงานอยู่กับบ้าน แล้วก็รอ ผู้คนมาอยู่กับเราพักกับเราอยู่ที่บ้านเนาะน้องจันคิดถึงนะ ขอบคุณมากนะคะ นอนหรือยังทางนู้นน่าจะเที่ยงคืนแล้วนะนี่ พี่ขึ้นช้านะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกดูคลิปมั่ง ทบทวนตัวเองบ้างนะคะ อายุเรามากแล้วเนาะเราก็อยากจะให้ ความเป็น ธรรมชาติ แล้วก็ยอมรับความเป็นจริงให้มันอยู่กับเราให้ได้นะ ไม่แพ้อยู่แล้วค่ะทุกคน ไปให้มันเป็นแบบ step by step แบบสบายใจไม่ต้องไปอยากรู้อยากมีอยากเห็นอยากได้นะ เดี๋ยวมันจะมาของมันเองนะ จริงๆนะคะ ถ้าเราสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ มันมีอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะทำให้มันมีเหรียญเข้ามาใน ช่องของเราได้มากมายก็คือการพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ ไม่ต้องจอยนะคะ ไม่ต้องเอาแอปมาขึ้นนะคะ เอาเราตัวเราเองเนี่ยคุยไปก่อนนะคะ มันถึงจะสร้างรายได้ได้เนาะ ก็คุยกับเพื่อนเอามาแบบว่า ไม่ต้องมานั่งทักสวัสดีค่ะแล้วก็อ่านชื่อก็ได้นะคะ เอาเป็นหัวข้อเรื่องขึ้นมาเลยเนาะ อย่างซันญ่าคุยเรื่องของตัวเองนะคะ คุยกลับไปกลับมาสัพเพเหระไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้นะคะ สวัสดีสี่คนค่ะ อยากเล่าเนาะ ช่วงนี้ตั้งแต่มาอยู่เกาะพะงันนะคะ นาฬิกาก็ไม่ค่อยได้ใส่นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องไปเปลี่ยน มันไม่ใช่นาฬิกาแบบใช้ถ่านเนาะ มันก็เลย ทำให้เราต้องเอามันไปใส่กับในแสงนีออนหรือตั้งแดดตากแดดไว้เนาะให้มันชาร์จแบตเตอรี่บ้างนะคะ แบตเตอรี่ของเขาก็ไม่จำเป็นต้องถอด มันต้องอยู่ในความเคลื่อนไหวของเรานะคะ ขอบคุณ4คนที่เข้ามาเนาะ สัญญาก็เห็นเม็ดเหงื่อไหมคะเนี่ย ความร้อนของอากาศที่นี่มันเป็นแบบไอระเหิดของแสงแดดเนาะ เดี๋ยวขอเอาไอ้นี่วางไว้ตรงนี้สัก10 นาที เห็นไหมคะ ยอดของรางจืดนี่ ถ้าเราไม่กินยานะ เรากินมันได้นะ แต่ถ้าวันไหนเรากินยาลดความดันหรืออะไรเนี่ย เราก็ มันออกมาเต็มเลยค่ะ คนเห็นไหม แล้วก็มาพันกับต้นนี้ ยอดมะกอกจะได้กินกับลาบอยู่นะ ถ้าเราเอามันมาใช้ กินบ่อยๆนะ ยอดมะกอกนั่นนะเห็นไหม ยอดมันกำลังอ่อนๆ ถ้ามีแจ่วปลาร้านะคะ หรือปลาร้าบอง โอ้โห ของเขาเลยล่ะค่ะ นั่งตรงนี้ดีกว่านะคะ จะได้เห็นทิววิวทิวทัศน์ไปด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ถ้าจะเข้านอนก็เข้านอนได้ เดี๋ยวมาดูย้อนหลังได้นะคะ ก็ ทำการไลฟ์สด แล้วก็ตั้งเป็นโปรแกรมไว้นะคะ มันจะมี3จุดอยู่ข้างล่าง บันทึกเป็นไฮไลท์ไว้นะคะ มันจะได้บางถ้าเรา